กลับสวัสดีชาว Arena Breakout กันทุกท่านด้วยครับ วันนี้ก็จะมาสรุปซีซั่น1ใหม่กันนะคุณผู้ชม ซึ่งต้องบอกว่าเซิร์ฟ test เนี่ยก็เปิดแล้ว แล้วผมเนี่ยก็จะไปเล่นนะครับ ต้องบอกว่าผมค่อนข้างที่จะตื่นเต้นเลยนะ ซึ่งในซีซั่นนี้เนี่ยซีซั่น1เนี่ยมันจะมาวันที่ 20 ของเดือนพฤศจิกายนเนาะ โดยผมก็คิดว่าหลายๆคนก็ทราบกันดีแล้วแหละว่ามันมีอะไรเพิ่มเข้ามาบ้าง ซึ่งผมเนี่ยก็จะมาพูดแบบรวดเร็วเลยละกันเนาะ ก็มีด่านพวก TV Station Armory แล้วก็มีการเพิ่มอีเวนท์ที่เป็นฤดูกาลนะครับ มีปืนใหม่ มีตัวละครผู้หญิง มีการ nerf ปืน แล้วก็ buff ปืน แก้แอนิเมชันรวมไปถึงการ nerf T7 หรือ Thermal เนาะ อีกอย่างหนึ่งที่สำหรับสายเติมเนี่ยก็น่าจะชอบกันเลยก็คือพวก skin ปืน ก็จะมี bundle ต่างๆ เข้ามา แล้วก็รวมไปถึง ticket หรือเขาเรียกว่าอะไรอะที่มันเป็นพวกบัตรเซตต่างๆ ที่เราสามารถใช้ได้นั่นเองครับ อย่างแรกเลยเราจะพูดถึง Cheater Compensation นะครับ ก็คือระบบคืนของหลังจากที่เราโดนพวกคนที่ใช้โปรฆ่านั่นเองครับ ซึ่งของพวกนี้เนี่ยหากเราอยู่ในตี้ที่มีโปร อันนี้ผมไม่แน่ใจนะ เราสามารถแจ้งกับโปรได้ ซึ่งทางเกมก็จะไม่ทำอะไรกับเรา แต่ถ้าหากเราโดนโปรฆ่าครับ ก็หมายความว่า Cheater Compensation ก็จะเข้ามามีส่วนเราต้อง report เข้าไปด้วยนะครับ จะได้ให้เขาโดนแบน หลังจากที่เขาโดนแบนเนี่ยหรือไอโปรอ่ะมันโดนแบนใช่ไหมครับ คนที่ได้รับผลกระทบจากการ สูญเสียของก็จะได้รับcompensation ก็จะรับของคืน ซึ่งไอของที่มันจะคืนเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับราคาของตลาดโลกเลยเนาะ โดยไอฟีเจอร์นี้เนี่ยมันเพิ่งเอาเข้ามานะครับ ซึ่งมันอาจจะช้านิดหน่อยนะครับ อาจจะมีการ delay ในการที่จะคืนของ แต่อย่างไรก็ตามเนี่ยมันจะทำให้เราเนี่ยได้คืนของอย่างแน่นอนครับ ซึ่งผมต้องบอกเลยว่าเป็นอะไรที่ดีมาก ถ้าผมจำไม่ผิดอ่ะมันน่าจะคืนในเป็น มันน่าจะคืนในรูปแบบเงินนะครับ ซึ่งต้องบอกเลยว่าซีซั่นที่เราเล่นที่ผ่านมาเนี่ยผมก็คิดว่าหลายคนเนี่ยก็ได้รับผลกระทบจากโปรอย่างแน่นอนรวมถึงผมด้วย โดยที่เราเนี่ยสูญเสียของฟรีไปเนาะทำให้เราไม่อยากจะเล่นกับเกมนี้มากเท่าไหร่ ซึ่งการที่ระบบอันนี้เข้ามาเนี่ยก็จะทำให้เราเนี่ยกล้าเล่นมากขึ้นนั่นเองครับ ถัดไปก็เป็น map TV Station อันนี้ก็จะเป็น Introduction เกี่ยวกับ ข้อมูลของ map ซึ่งผมขออนุญาตข้ามไปละกัน โดย TV Station เนี่ยก็จะเป็นพื้นที่เป็นวงแหวนนะครับ ก็คือเป็นวงกลม โดยเราสามารถเดินทางไปได้ทั่วๆ map เลย หากใครเล่นมือถือเนี่ยก็น่าจะรู้ดี ส่วนผมนี่ก็ไม่เคยเล่นมาก่อนนะครับ ก็ไม่ค่อยรู้ ก็ดูจากทรงแล้วเนี่ยมันมีอยู่ 5 ห้องนะครับ ซึ่งมันมีแค่ชั้นเดียว ไอ้ชั้น 2 นี่ผมไม่แน่ใจนะ อาจจะเป็นบันไดเฉยหรืออาจจะเป็นห้องข้างล่าง หรืออาจจะยังไม่เพิ่มเข้ามา อันนี้ผมไม่ทราบครับ โดยห้องทั้งหมดแล้วก็มีห้อง photography area office อะไร central control area ตัวหนังสือมาเลยครับผมอ่านไม่ชัดนะครับ แล้วก็ warehouse area แล้วก็ logistic area โดยข้อมูลที่เขาบอกมาครับก็คือ ring shape เป็น map เนี่ยเป็นรูปแบบวงแหวนนะครับ ก็อย่างที่ผมพูดไป double structure CQB เหมาะสำหรับการเล่นในระยะประชิดนั่นเอง ก็น่าจะคล้ายๆกับด่านแลบใน Tarkov นะครับ ซึ่งก็จะเป็นแบบ indoor เนาะ map นี้เนี่ยก็จะเป็น map ที่ค่อนข้างที่จะสวยงามนะครับ แล้วก็มี loot ที่มีมูลค่าสูงอ่ะก็อยู่ใน map นี้ด้วย ซึ่งมันบอกว่า no boss for this level ยังไม่มีบอสนะครับ Toxic gas attack will stop once the central room is secure ก็คือถ้าหากควบคุมห้องตรงกลางได้ผมไม่รู้ว่ามันจะมีปุ่มอะไรให้กดไหม ก็น่าจะ ทำให้แก๊สเนี่ยมันหยุดนั่นเอง ส่วนบอสอันนี้ไม่แน่ใจนะครับ มันบอกว่า no boss for this level ไม่แน่ใจว่ามันพูดถึงชั้นหรือแบบนี้นะครับ ว่ามันยังไม่มีบอสเข้ามาหรือมีบอสเข้ามาแล้วนะ หรืออาจจะเกี่ยวกับชั้นก็ได้ก็คือชั้น 1 ไม่มีบอสแต่ชั้น 2 มีบอส อันนี้ข้อมูลนี่ผมไม่แน่ใจนะครับ ดังนั้นเนี่ยก็อย่าว่าผมนะ ผมก็อ่านตามที่เขาเอาข้อมูลมาให้มาเนาะซึ่งก็ต้องไปเล่นจริงๆ ก็ต้องไปเล่นในเซิร์ฟ test ละกัน ต่อไปก็คือ Map Armory Expansion ก็มีการขยาย map ของเจ้าด่าน Armory นะครับ ก็มีการเพิ่มพื้นที่ loot ข้างนอก แล้วก็วิธีการเข้าข้างในด้วย โอเค ผมขอข้ามไปเลยละกัน ถัดไปเนี่ยก็จะเป็นปืนใหม่นะครับ ปืนใหม่เนี่ยก็จะมีด้วยกัน 6 อะไรมีกี่กระบอกเนี่ย1 2 3 4 5 6 7 มี 8 กระบอกนะครับ ก็มีพวกปืน H416 SK416 ผมไม่แน่ใจว่าผมเรียกถูกไหมก็ช่างมันเถอะฮะ ก็เป็นปืนที่ใช้ลูก.56คูณ45 ก็น่าจะค่อนข้างที่จะดีนะครับ น่าจะดีกว่าเจ้า M4 นะ อันนี้ไม่แน่ใจนะครับ แล้วก็มีเจ้า DMR ใช้ลูกเหมือนกัน แล้วก็มี TO3 นะครับ อันนี้ผมไม่รู้ว่ามันคือ ปืนอะไรนะ ใช้ลูก.58คูณ42 นะครับ ถัดไปก็เป็นปืนกากนะครับ ก็คือ M96 ปืนนี้เนี่ยผมค่อนข้างที่จะเกลียดนะครับ เคยเล่นในมือถือแหละ แล้วผมไม่ชอบด้วย มันเป็นปืน burst แล้วก็เป็น single shot ซึ่งผมน่าจะไม่อยากจะจับนะครับ ปืนมันไม่ค่อยดีเนาะ แต่มันเป็นปืนฟรีนะครับ ปืนที่พวกบอทมันใช้กัน ถัดไปก็เป็นพวกลูกซองใหม่นะนี่ถ้าเป็นลูกซอง auto ก็น่าจะติด meta แหละผมว่านะ มันเป็นลูกซองที่ยิงลูกค่อนข้างที่จะไวใช่ไหมมันเป็นลูกซอง auto อะในฉบับมือถือนี่ก็คือเดินยิงนะครับ ถัดไปก็จะเป็นปืน Rat เนาะก็เป็น Vector 9 กับ Vector 45 ถ้า 2 กระบอกนี้เทียบกันเนี่ย เจ้า Vector 9 น่าจะเทพกว่าเพราะว่าด้วยที่ว่ามันลูกกระสุนเนี่ยมีลูกดำๆแล้วก็มีลูกเจาะเกราะสีก็เลยน่าจะเป็นปืนที่ดีกว่านะครับ ส่วนเจ้า Vector เนี่ยมันมีแค่ลูก 3 ที่เป็นลูกม่วงก็น่าจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่ แล้วก็มีเจ้า QC61 ไม่รู้ว่าเป็นปืนอะไรนะ ใช้ลูก 7.62คูณ25 ก็ ปืนบอทนะครับ มันเป็นปืนที่ไม่ค่อยดี โอเค ถัดไปก็เป็น female characters นะครับ ก็ มีตัวเลือกให้เราเลือกตัวละครผู้หญิงได้แล้วก็มีอยู่ 3 สี แล้วก็ทรงผมอยู่ 4 สไตล์ ซึ่งเราสามารถเปลี่ยน ตัวละครของเราหรือทรงผมของเราได้นะครับ ไปที่ personalization ไปที่ profile แล้วก็ไปที่ reset ก็จะเสียเงินทั้งหมด 300,000 แล้วก็สามารถเปลี่ยนได้นะ เพราะว่าตอนนี้เนี่ยเราเปลี่ยนไม่ได้แต่วันที่ 20 นี้ก็จะมีฟีเจอร์นี้ที่จะเปลี่ยนแล้วครับ โอเค ถัดไปก็ เราสามารถเข้าเกมได้อย่างรวดเร็วสำหรับโหมดฟาร์มแล้วก็โหมดArmory เนาะก็ขออนุญาตข้ามไปแล้วกัน ต่อไปก็คือ Storm Event นะครับ ซึ่งตอนแรกผมคิดว่าระบบฤดูกาลนี้มันจะเข้ามาแบบเป็นตลอดตลอดไปนะ แต่จริงๆมันไม่ใช่นะครับ มันเป็นอีเวนต์สำหรับซีซั่น1นี้ โดยมันจะโดยแบบฟาร์มเนี่ย มันจะมีฝนที่จะตกค่อนข้างที่จะหนักนะครับ ในพื้นที่ต่างๆเนาะ ในระยะเวลาของเจ้าอีเวนต์ โดยฝนเนี่ยมันจะกระทบต่อสายตาการมองเห็นแล้วก็ เสียงด้วยนะครับ เสียงน่าจะได้ยินยากขึ้นนะผมว่านะ ต่อไปก็คือวันเล่ก็จะมีการเพิ่มหมอกเข้ามานะครับทำให้เราเนี่ยมองได้ยากขึ้นแล้วเราต้องใช้เสียงในการที่จะดักฟังศัตรูหรือได้ยินศัตรูนะครับ ถัดไปที่ผมเคยบอกก็คือพวกบัตรนะ ถ้าเป็นมือถือเนี่ยก็จะเป็นบัตรสีน้ำเงิน บัตรม่วงแล้วก็บัตรทอง ซึ่งไอ้บัตรพวกนี้เนี่ยก็จะเป็นอุปกรณ์ต่างๆนะครับ เริ่มตั้งแต่ 100,000 อะไรไอ้ตัวที่ 2 ผมคิดว่าน่าจะ 300,000ไหมแล้วตัวที่ 3 น่าจะ 500,000ป่ะ อันนี้ไม่แน่ใจครับ เพราะว่ามันไม่ได้ใส่มา แต่บัตรทุกบัตรทอง บัตรม่วงเนี่ยของมันจะดีกว่าบัตรน้ำเงินหรือบัตรขาวมันดีกว่าอยู่แล้วแหละ โดยของพวกนี้ก็จะเป็นบัตรฟรีก็น่าจะมีแจกนะครับ โดยเราเก็บสูงสุดได้ถึง 5 อัน แล้วก็ พอเราเอาไปลงปุ๊บเราออกมาเราก็จะได้ของพวกนี้แล้วก็สามารถนำไปขายได้นะครับ ก็ถือว่าน่าจะเป็นบัตรที่ช่วยทำเงินให้ด้วย แล้วก็ทำให้เราเนี่ยกล้าเล่นมากขึ้นนั่นเองครับคุณผู้ชม ต่อไปก็คือการปรับสมดุลนะครับ ก็จะมีการปรับเรื่องของฟาวนะครับ ก็มีการ ปรับ ความแม่นยำของฟาวให้มาลดลง ทั้งกระบอกทั้งเขาเรียกว่าอะไรลำเพลิงของมันทั้ง 3 อันเลยของตัวปืนเนาะแล้วก็มีการเพิ่ม recoil ให้ด้วยนะครับ ถัดไปเนี่ยก็จะมีการลด damage ของเจ้า Mosin ในพวกลำเพลิงสั้นนะ ผมไม่รู้ว่าผมเรียกว่าลำเพลิงไหมถูกต้องไหมเบเรลอ่ะแล้วก็มีการปรับข้อมูล damage ของปืนนะครับ จากที่มันตอนแรกมันน่าจะเขียนว่าแรงมากใช่ไหม ก็ตอนนี้ก็จะกลายเป็น mid range ก็คือระดับปานกลางนะครับ หมายความว่าลูกที่เรายิงเนี่ยก็จะทำ damage ลดลง ซึ่งก็จะเป็นการเอากระสุนที่มันยิงนัดเดียวใช้ที่ใช้กระสุน 6 คนเอ้ยที่ใช้กระสุน tier 6อ่ะยิงเกราะ4อะไรพวกเนี้ยนัดเดียวก็จะเอาออกไปนะครับ หมายความว่ายิงนัดเดียวก็จะไม่ตายแล้วนั่นเองนะ แต่อันนี้ผมก็ไม่แน่ใจก็ต้องลองไป test กันดู ซึ่งก็น่าจะเป็นข่าวร้ายสำหรับชาว Mosin นะครับ <laughs> ผมไม่รู้มันจะปรับทำไม เพราะว่าเห็นคนบ่นเขาก็เลยปรับให้นะ Slightly increase the horizontal of recoil of อะไรอะ of the MP5 ก็มีการปรับ อะไรนะ recoil ของเจ้า MP5 นะครับ แล้วก็มีการเพิ่ม buff ก็คือ stamina ในการถือปืนเนาะแล้วก็มีการปรับเปลี่ยนแอนิเมชันการยิง ต่อไปก็ improve the firing experience of the F2000 ก็มีการปรับเปลี่ยนเจ้าการยิงปืนของเจ้า F2 2000 นะครับ แล้วก็มีการเพิ่มระยะเวลาเอ้ยมีการเพิ่มการฟื้นฟูของ recoil แล้วก็ความอะไรอะ visual stability มันแปลว่าอะไรวะ แปลว่าเสถียรภาพเหรอ <laughs> อันนี้ไม่แน่ใจนะครับ ถัดไปคือ reduce the firing range of the SJ16 มีการปรับnerf ระยะการยิงของเจ้า SJ16 อันนี้ผมไม่แน่ใจนะครับว่าการปรับ nerf ระยะการยิงคือหมายความว่ายังไงนะ หมายความว่ามันยิงแล้วกระสุนมันจะตกมากขึ้นเหรอ อันนี้ก็ไม่แน่ใจนะครับ ถ้ามันตกมากขึ้นก็แค่ปรับระยะตรงปืนเอง มันก็ช่วยได้นี่ไม่ใช่เหรอ ไม่แน่ใจนะ อาจจะขึ้นอยู่กับความเร็วของปืนด้วยเนาะ ต่อไปก็คือเพิ่ม การซูม scope และการออก scope นะก็คือระยะของเจ้าปืน Bolt Action Rifle นะครับ ก็คือการมองเข้ามองออกนะก็จะกินระยะเวลาที่เพิ่มขึ้นนั่นเอง ซึ่งต้องบอกว่าโคตรสวยเลยนะครับ มีการปรับเปลี่ยนแอนิเมชันแล้วก็ระบบสั่นของพวกปืนเนี่ย พวก P90 AK บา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 พวกนี้ทั้งหมดเลยนะครับ AKM ก็มีการอะไรอะปรับเปลี่ยนแอนิเมชันเนาะ ก็น่าจะทำให้สวยงามขึ้นครับ Optimize the firing animation of some automatic weapons ก็มีการปรับเปลี่ยนแอนิเมชันของปืน automatic บางประเภทนะครับ Increase the hip fire spread of bolt action rifles, marksman rifles and carbines when not aiming down sight หมายความว่าพวกปืน bolt action marksman แล้วก็ carbine เนี่ย ถ้าหากเราไม่เล็ง scope เนี่ย เราแบบกดยิงไปเลยอ่ะ no sight อ่ะยิงไปเลยก็คือ หมายความว่ามันจะยิงได้กากขึ้นนะมันจะไม่เข้าเป้านะครับ ลูกมันจะกระจายออกมากขึ้นนะ ก็หมายความว่า <laughs> มันแต่จริง ๆ เราก็ใช้ปืนพวกนี้เราก็เล็งอยู่แล้วเนาะดังนั้นก็ผมก็คิดว่าน่าจะไม่มีผลนะครับ นอกจากว่าจะคนที่จะเข้ามาในระยะประชิดจริง ๆ สุดท้ายนะครับ ก็ Memory ก็น่าจะกิน Memory 12 จิกเนาะในการอัปเดตครั้งนี้ใช่ไหมวะ อันนี้ผมไม่แน่ใจนะครับ แล้วก็ GPU Memory Requirement ก็เพิ่มขึ้นอีก RAM อีก2จิก น่าจะใช่นะ ไม่รู้แปลถูกไหมขออภัยด้วยนะครับ และสิ่งสุดท้ายก็คือการ nerf เจ้า Thermal นะ Thermal เนี่ยจะไม่สามารถใส่เข้าตู้ได้อีกต่อไปหรือกล่องนิรภัยนะครับ หากกล่อง Thermal เนี่ย ได้อยู่ในกล่องนิรภัย during or outside a match นอกแมตช์นะครับ หรือใน map เนี่ย มันจะไม่สามารถเอาใส่เข้าไปในคอนเทนเนอร์ได้อีกหลังการเอาออกมันแปลอะไรของมันวะ <laughs> แต่ผมคิดว่าเจ้า thermal เนี่ยน่าจะใส่เข้าตูดไปได้อีกแล้วนั่นเอง แล้วก็มีอีกหลายสิ่งหลายอย่างนะครับ อย่างเช่นเจ้าแฟตเนี่ยก็ได้รับการปรับเปลี่ยนเนาะจากที่มันเป็นแบบแสงสีอะไรอะสีดำแดงตรงกลางใช่ไหมก็จะกลายเป็นสีขาวล้วน ก็ซีซั่น1เนี่ยมันมีหลายอย่างที่เพิ่มเข้ามานะแล้วผมเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะตื่นเต้นเลย ก็น่าจะแบบไปเล่นหลาย map อยู่นะครับ เพราะว่าช่วงนี้ผมค่อนข้างที่จะเบื่อก็หวังว่าการเพิ่ม map เข้ามาครั้งนี้เนี่ยก็น่าจะ กำจัดโปรได้ค่อนข้างที่จะเยอะการคืนของให้โปรพวกคนจีนเนี่ยก็จะย้ายเซิร์ฟเพราะว่าน่าจะไปเล่นที่บ้านเกิดของพวกเขาแล้ว ก็หมายความว่าเราจะเจอคนจีนลดลงนั่นเองครับ ซึ่งเป็นข่าวที่ดีค่อนข้างที่จะดีสุดๆเลย ส่วนตัวนี้ผมก็น่าจะเตรียมตัวทำคลิปการเล่นแบบนี้แล้วก็เอาไปลงในช่องเนาะก็ต้องขอบคุณทุกคนที่ดูนะครับ ก็ผมไปละ สวัสดีครับ